โอ้ป้าตึงมีคนงานด้วยเลยเนี่ย เอาคนงานมาจากไหนขยันดีนะเนี่ย เอ้าเฮ้ย
อุ้ย อุ้ย
พี่ไพ มาทำอะไรเนี่ย แล้วเป็นยังไงอะ
เป็นอย่างเงี้ย
เออมาก็ดีแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวไปด้วยกันเลยดีกว่า
เดี๋ยว
อะไร
ก่อนไปดีเจคำนวณเคลียร์กับผมก่อน
เคลียร์อะไรหรอ
โอ้โหเอาเสื้อมาหมดเลยกางเกงแล้วฉันจะใส่อะไรเนี่ย
เอา ของใครล่ะ character ใคร
อ่ะนั้นกินน้ำก่อนแล้วกัน
เฮ้ยไม่ใช่
นี่เหรอป้าตึง อ่ะ เอ๊ะฟังเสียงสวยนะเนี่ยดูวันนี้ทำไมแก่ล่ะ
แก่ที่ไหนแล้ว
แก่ที่ไหนเนี่ยโหทำสวนเก่ง
เฮ้ยสวยพูดเล่นพูดเล่น
สวนมะนาวป้าตึงเนี่ยออกลูกทั้งปีเลยนะ
อืม โอ้
หุ้ยผู้ช่วยผมอยากจะรู้ว่ามันออกยังไง
จะมาผสมพันธุ์เหรอ
ก็เดี๋ยวถ้าอยากถ้าอยากรู้เอางี้กันแล้วกันเดี๋ยวให้ป้าตึงพาเข้าสวนไปเลย
บ้าแล้วคนบ้าแล้ว
เออดี
แล้วผู้ช่วยจะไปไหน
ก็เดี๋ยวไปหาเรื่อง
แหม จ้าจ้า
เดี๋ยวไปดูตั้งแต่เริ่มต้นปลูกยังไงถึงจะรสชาติอร่อยขายยังไงได้ราคาดีเดี๋ยวป้าตึงแนะนำเลย
รับรองเปรี้ยวทุกลูกมะนาวป้าตึงไม่หวานนะคะเดี๋ยวไปดูในสวนแล้วกันนะคะไป
เปรี้ยวทุกลูก โอเคนำเลยครับ
อุ้ยโอ้ โอ้ยขอโทษ
เยอะนะเนี่ยป้าตึง
โอ้โหมีฝรั่งด้วยเว้ย
เฮ้ย
Hello you I speak English โอ้
ไม่ใช่อันนี้มันต้นไม้มันพูดได้ที่ไหนแล้วเออเล่นอยู่เรื่อยเนี่ยพี่ไพเนี่ยโอ้นี่เอ้าอีกแล้ว
โอ้เลยเออ อุ้ย เดี๋ยวหน่อย
อือหือซุ่มซ่ามจังเลยเดี๋ยว
เราชุดมาใส่ก็โมโหเดี๋ยว
ดีเจมาดูสิดีเจคำลนนี่ไงที่ตอนไว้อ่ะ
ครับ โอ้โอ้ที่ตอนไว้ใช่ไหม
จ้า
โอ้ใช้ระยะเวลานานไหมครับ
เนี่ยเหรอยี่สิบกว่าวันแล้วก็เอาลงชำกระดินเขาจะออกรากให้
ครับ อืม ครับแล้วตอนยังไงวิธีการตอนอ่ะดูกิ่งดูอะไรยังไงแบบไหนครับ
ดูดูกิ่งแบบว่ากิ่งไหนที่มันมีอันเดียวนะแล้วเราก็จะควัน
ครับ
เดี๋ยว
อืม
เอาหลายๆกิ่งอย่างนี้เดี๋ยวต้องตัดทิ้งเพราะใช้ไม่ได้
ครับ
ป้า ตอนแล้วเหรอ
ตอนแล้ว
ตอนแล้วมันจะมีลูกไหม
มีนั่นน่ะข้างล่างเยอะเลย
ไม่จริงอ่ะ
อันนี้คือค่ะ
ไม่เชื่อ
จริงมาเชื่อดู
ตอนแล้วไม่มีลูกหรอก
มี
เออ
นี่นี่คือ
อ๋อพูดถึงมะนาวใช่ไหม
จ้า นี่พอเราตอนนาเราก็ควัน
<laughs> อร่อยไหม
การตอนมันใช้ระยะยังไงฮะ
ฮะ
เดี๋ยวออกดูได้ไหม
ได้ได้ได้
โอ้โหเฮ้ยนี่มา
ครับผมนะฮะ ครับ
มาสร้างสรรค์หรือมาทำลาย
อันอันนี้พัน พันแล้วก็เราก็เอาเอาไว้นั่น เอาน้ำยาทาแล้วก็หุ้ม
หุ้ม
หุ้มแล้วก็ผูกไว้
แล้วแล้ว
ใส่
ในถุงเนี่ยอะไร
ผูกไว้ยี่สิบห้าวันคือขุยมะพร้าว
ครับ ครับ
ขุยมะพร้าว
ขุยมะพร้าวที่เขาก็ไปทุบๆมา
อื
แล้วเรา
โอ้ย
ม
ก็เอายาทาฟันก่อนนะ
ครับ
ยา
ฟันแล้วแรกข้อแค่นี้แล้วก็เอาเปลือกออก
ยาอะไรอ่ะ เอายาอะไร
ยาปลูกรากพอมาทาแล้วก็เอากับมะพร้าวนี่หุ้ม
ยา
เดี๋ยว มียาปลูกรากด้วยเหรอ
จ้ะ
ขอหน่อยได้ไหม
ได
จะเอาไปปลูกผม
้
แค่นี้ยังไม่พอครับ
ได้เลย
มันหมดแล้วหมดหัวแล้ว
ผิวมันต่ำเฉยๆ
จ้ะ
เอาเสื้อกูมา
เออ
เสื้อ
มันยากอยู่โอ้โหโยกำลังเท่เลย
อุ้ยหล่อตายเลยดีเจคำลน
เออตัวนี้
จ้ะ
มันใช้ระยะเวลากี่วันถึงจะออกราก
ยี่สิบห้าวัน
ยี่สิบห้าวันต้องรดน้ำไหมครับ
ไม่ต้องลดเลยกับมะพร้าวนี่จะอุ้มน้ำไว้
อืม ครับ
ถึงระยะเขาแล้วละเขาจะออกมาเอง
อืม
ออกมาเองแล้วเราก็เอาไปลงชำกับกระถางอีกทีหนึ่ง
กระถางอีกทีหนึ่ง
แล้วก็ถึงจะไปลงพื้นดิน
ครับ
จ้ะ
โอ้
กิ่งก็ต้องดูนะ
กิ่งใหญ่ๆกิ่งแก่ๆเงี้ย
กิ่งแบบนี้ไม่ได้ต้องเอากิ่งเพชลาแบบนี้
อ๋อ
กิ่งแบบนี้แก่ไปรากจะไม่ออก
ครับ
ต้องใช้อ่อนๆอย่างเงี้ย
โอ้ใช้อ่อนๆแล้วมันไม่ตายเลยครับ
จ้ะ ไม่ตาย
ค่ะป้าตึงป้าตึงช่วยไปดูวิธีการปลูกหน่อยได้ไหมคะเพราะว่าโอ้โหมะนาวป้าตึงนี่ดก
ได้ค่ะ
ดกมากๆเลยนะคะเดี๋ยวพาดีเจเข้าไปดูหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
โอ้โห อันนี้ลูกใหญ่เว้ย จะชิมก่อน
โอ้โหอู้อีกแล้วนะเนี่ยพี่ไผ่
อือหือโอ้โห
พี่ไผ่มาอู้อีกแล้วเนี่ย
มาเดี๋ยวโอ้โหจะชิมดู
ชิมอะไรมากมายเนี่ยไปดูการปลูกมะนาวดิ
เออเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
ไปไปไปมานี่ โอ้นี่เราเป็นการปลูก
ใช่เนี่ยดีเจที่ตอนที่ตัดตอนมาตรงนู้นแล้วก็มาลงดินเนี่ย
ครับ
จ้ะ
อืมแล้วทำไมต้องมีสองต้นครับ
สองต้นนี่เหรอ
ครับ
คือเราปลูกสองต้นเนี่ยต้นใดต้นหนึ่งเขามีอาการเหลืองเราจะไม่เอาเราจะตัดทิ้งไปต้นหนึ่งแล้วจะเหลือต้นหนึ่ง
อืม ครับ
อืม
อืมแล้วต้องปลูกลึกไหมครับ
ไม่ลึกเสมอตุ้ม
อ๋อ
ตุ้มที่เราตอนเมื่อกี้เนี้ย
ครับ
เอามาลงแล้วก็ ตั้งเสร็จขุดหลุมตั้งตุ้มจะต้องเสมอกับพื้น
อืม ครับ
แล้วก็เอาดินกบพอดีตุ้ม ถ้ามากกว่านั้นเขาก็จะรากเน่าเพราะรากเขาอ่อนไง
อืม อ๋อ ครับแล้วหลังจากที่ปลูกเสร็จอะไรเสร็จต้องรดน้ำยังไงแบบไหนมั่ง
จ้ะ รดน้ำเหรอก็ก็ ต้องปลูกใหม่ๆก็ต้องรดเอ่อ ทุกวันเลยนะ
ทุกวัน
ปลูกเย็นรดเย็นทุกเย็นของของที่เราปลูก
อืม ครับอ๋อทุกเย็นเลย
ต้องนานสักสัปดาห์ไปแล้วนะ
ก็
แล้วถึงจะเว้นน้ำได้วันเว้นวัน
อืม
แล้วนี่คืออันนี้นะมันประมาณ ครึ่งเดือนกว่าๆเขาก็จะพลิมาตามตาไปเรื่อยๆ
อ๋อ
จ้ะ
ครับ
ปะตึง ส้วมอยู่ตรงไหน
ทำตึกส้วมเหรอ
เนี่ย
อืม
ปิดปิดแล้วอ่ะ
เลอได้นู่นเดี๋ยวพาไป
ตัวกวนจริงๆเลยนี่
จ้ะ
เปรี้ยวทุกลูก
โอ้โหเดี๋ยวดิโอ้นี่
มะนาวป้าตึงเปรี้ยวทุกลูก
เปรี้ยวทุกลูกนะมะนาวปะตึงอ่ะ
เปรี้ยวทุกลูก
นี่กี่เดือนนะเนี่ย
อันนี้เหรอ สัปดาห์สองสัปดาห์สัปดาห์แรกที่เรามาลงใหม่ๆเขายังไม่พิ
อืม
สัปดาห์ละเท่าไหร่
ฮะสัปดาห์ก็เจ็ดวัน
เหรอ
จ้ะ
อ๋อไม่ใช่บ้านเช่าจะถามว่าสัปดาห์เท่าไหร่
นั่นแหละ
แต่ตึงน่ารักนะเนี่ยว่าปลูกเองเลยป่ะ
ปลูกเองเลยกับมือเลย
สักหน่อยไหม
ไม่เอา
ขี้จะแตกแล้วนะเนี่ย
เบื่อแล้ว กินทุกวัน
ผู้ช่วยครับ
เปรี้ยวทุกลูกไม้มะนาวปะตึงอ่ะ
เนี่ย ทำไมรังเกียจสักหน่อยไหม
พอไหมพอไหมเอาอีกไหมเดี๋ยวจะ เอามาให้อีกสักถุงหนึ่ง
อะไรนะผู้ช่วยพูดไม่คิดเลย
พรวนดินขึ้นมานะ แล้วเราก็เอาปุ๋ยคอกเนี่ยมาหว่าน
ครับ อืม
ตอนตอนเล็กๆประมาณอ่าสัปดาห์เดียวอย่าหว่านลงไปนะเพราะว่าปุ๋ยคอกนี่จะเค็ม
ครับ อืม
เพราะว่าเท่าสองสัปดาห์แล้วเราก็หว่านได้ หว่านไป
ครับ
แล้วก็ปลูกไปเรื่อยๆ เขาก็จะทยอยแล้วก็เปลี่ยนมั่ง เอาปุ๋ยวิทยาศาสตร์มามั่ง
อ๋อ
แล้วก็ปุ๋ยคอกมั่งเงี้ยมาปนกัน
ครับ อ๋อปุ๋ยคอกปุ๋ยคอกได้นะฮะเป็นเป็นปุ๋ยอินทรีย์จากมูลสัตว์ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
อะไรเนี่ยปะตึงนี่อะไร
อ๋อ
ขี้งัว
ขี้วัว
ครับ
ขี้วัว
ขี้จริงหรือเปล่า
จริง
เดี๋ยว
ลองชิมดูเดี๋ยวพี่ไผ่ลองชิมดู
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องพิสูจน์ก่อน
เออลองดิ เป็นไง
เฮ้ย
ดีนะเนี่ยขนาดมะนาวมะนาวมันยังโตเลยพี่ไผ่กินยิ่งโตเลยอะ
ใช่ใช่
ลองกินขนาดมะนาวยังโตเลยพี่ไผ่กินก็ต้องโตสิ
อ่ะ
อะไร
ไม่ใช่ขนมปังเหรอ
เอา
ค่ะป้าตึงแล้วอย่างนี้อ่ะเออกี่เดือนเราจะได้เก็บลูกมันนะคะ
อ๋อ ประมาณสิบแปดเดือน
สิบแปดเดือนเลยเหรอ
โอ้
สิบแปดเดือน
สิบแปดเดือน
ปีกว่า
เรา
ถ้าเท่าเท่าเราเอาไว้เร็วมันก็มันจะหงอยไงพอเขาออก
อืม
อ๋อ
มาเราก็ปิดทิ้งไปเลย
ค่ะ
อ๋อ
เออ
เอาสิบแปดเดือนนี่เราไว้ลูกได้เต็มที่เลย
นับว่าไม่คิด
อืม
แล้วต้นเขาจะไม่หงอยไม่แกน
ว่าไม่ต้องเสียดาย ค่ะไม่ต้องเสียดายที่ลูกมันออกที่เราปิดทิ้ง
ไม่ต้องเสียดาย
สิบแปดเดือน
ใช่
นะคะ
ถึง
ทราบมาว่าป้าตึงนี่เก่งมากเลยนะ
ค่ะ
มะนาวเนี่ยพอเก็บได้แล้วมันจะออกลูกตลอดเลยใช่ไหมโอ้โหทำยังไงเดี๋ยวต้องให้ป้าตึงพาไปดูแล้วล่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดู
นะคะ
ต้นเลยนะว่าระยะนี้ขนาดนี้แล้วออกผลเท่าไหร่
ค่ะหน้าแล้งก็มีนะของป้าตึงเนี่ยแบบมี
มีค่ะ ต้องต้องดูแล
มะนาวส่งแม่ค้าตลอดทั้งปี
ค่ะ
นะคะทราบมาว่าอย่างนั้นป้าตึงเก่งจริงๆขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวพาให้ป้าตึงพาไปดูใหม่
ค่ะ จ้าจ้า เดี๋ยวพาไปดู อ่ะก็ได้ค่ะ
นะคะค่ะได้ได้
ครับลูกดกมากนะครับเนี่ยเอาใช้ระยะเวลากี่วันครับเนี่ย
อ๋อสิบแปดเดือนจ้ะ
สิบแปดเดือนโอ้ลูกดกกันสักขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วป้าตึงต้องฉีดยาต้องทำอะไรยังไงมั่ง
อ๋อ เนี่ยเหรอ
ครับ
ฉีดแบบอ่ายี่สิบวันหรือสิบห้าวัน
อืม
ถ้าเขาจะผลิตยอดใหม่อย่างนี้นะ
ครับ
ผลิตยอดออกมาต่อยอดแบบนี้เขาเรียกว่าต่อยอดนะ ต่อยอดเราต้องฉีด
อืม
พอเห็นเขาพีขึ้นมาเราต้องรีบฉีดเลยถ้าไม่ฉีดน่ะ
ครับ
แมลงเขาจะมาไถ
อ๋อมาแล้วมาแล้วจะ
ถ้าเป็นลูกอย่างนี้แล้วก็ประมาณยี่สิบวัน อันนี้ต้องอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
พอเขาพลิกปิ๊บมาขึ้นนี้นะ เราต้องรีบเลย
อืม
ถ้าเราไม่รีบฉีดแล้วใบจะเสีย
ครับแล้วมีมันมันมีร่วงมีอะไรอย่างนี้ไหมฮะมันเป็นยังไงทำไมถึงร่วง
จ้ะ อ๋อนี่เนี่ยคือ แทงเกอร์ที่มาจากน้ำฝน
อ๋อ
อาจารย์เอายามาคือเราฉีดเนี่ยเพื่อเคลือบ
ครับ
เคลือบไม่ให้น้ำฝนติดลูก
อืมเพื่อเพราะว่ามัน
ใช่ ถ้าเคลือบใบด้วยเคลือบลูกด้วยในตัวเลย
ครับ
ถ้าเต็มที่ก็คือยี่สิบวัน
อืม
เท่าอย่างนี้ไม่ถึงอาทิตย์ต้องฉีดทิศอาทิตย์ต่ออาทิตย์นะเท่าเท่าพิขนาดนี้นะอ่าเท่าอย่างนี้ได้สิบห้าวันก็ฉีดทีหนึ่ง
ครับ อืม ครับแล้วลูกที่มันโตๆขนาดนี้กี่วันเราเอาไปขายได้
อันนี้ อันนี้เนี่ยขายได้แล้ว
ครับ
อันนี้คือเบอร์ลอย
ครับ
เขาเรียกเบอร์ลอยเบอร์ที่สามเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามอันนี้เบอร์สามยังเก็บไม่ได้แต่เราอยากได้เบอร์ใหญ่คือเบอร์จัมโบ้
อืม ครับ
เราต้องรออีกสักครึ่งเดือน
ครับ
จะได้เป็นเบอร์ที่หนึ่ง อันนี้ตกอยู่เบอร์ที่สาม
อืม มันใช้ระยะเวลาในการที่จะเจริญเติบโตกี่วัน
อันนี้เหรอ
ตั้งแต่ออกดอก
ตั้งแต่ออกดอก ก็หกเดือน
หกเดือนอืมถึงจะได้ลูกมะนาว
ถึงจะได้ลูกมะนาว
ครับ
หกเดือนถึงจะได้เก็บขาย
อืม
ตั้งแต่เขาเป็นดอกเลยอ่ะ
ครับ
จ้ะ
แล้วการที่เป็นดอกป้าตึงต้องมีมาฉีดยา
ฉีด
บำรุงฉีดฮอร์โมนฉีดอะไรแบบนี้ไหม
ต้องฉีดแล้วเราต้องดูด้วยเช่าเขาบานเสร็จแล้ว
ต้องฉีดด้วย ครับ อืม
เท่าหัวแมงวันนะเท่าขี้แมงวันอะแบบหัวไม่ขีดอะ
ครับ อ๋อตัวเล็กๆอยู่
เล็กๆเราต้องรีบฉีดเลยถ้าไม่
ครับ
เออ
ฉีดแล้วไรอะไรมาตายให้ถ่ายให้ผิวนี่จะเสียเป็น
แล้วลูกดกอย่างนี้ต้องเด็ดออกไหมหรือว่ามันจะแย่งอาหารแย่งอะไรไหม
ไม่ไม่ต้องเด็ดไม่ต้องเด็ดเลยเพราะว่าธรรมชาติเขาปล่อยไปเลย
อืมปล่อยตามธรรมชาติเลยครับผมมันก็เจริญเติบโตได้
ใช่ ได้
แล้วต้องใส่ปุ๋ยใส่น้ำดูแลอะไรยังไงแบบไหน
สม่ำเสมอเลยถ้าเราทำสม่ำเสมอใส่ปุ๋ย
อืม
รดน้ำนะ
ครับ
วันเว้นวันเนี้ยเขาจะมีลูกตลอด
อืม
นอกจากถ้าเราไม่กะให้เขามีลูกนะเขามีปุ๋ยกินเนี่ยปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรแล้วแต่เนี่ยเขาจะมีตลอดไปเลยทั้งปี
ครับ ครับ อ๋อมีทั้งปี
แล้วจะดกด้วย
ใส่ปุ๊บ
ป้าตึงเขาเก่งนะคะ
เก่ง
ค่ะ
ต้นมะนาวป้าตึงนี่ไม่โตไม่ไม่ไม่ต้นใหญ่นะคะแต่ต้นเล็กๆเนี่ยสามารถออกลูกได้เต็มต้นเลย
ค่ะ ได้ได้
อืม
นะคะป้าตึงนี่นับว่าเป็นเกษตรกรดีเด่นอีกคนหนึ่งเลยนะคะ
ค่ะ
อืม
แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ค่ะป้าตึง
ครับแล้วก็มะนาวหลังจากที่ออกลูกออกผลออกอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อย อากาศล่ะครับ
อ๋อ
อากาศร้อนหนาวฝน
เขาไม่ชอบเขาไม่ชอบอากาศหนาวอากาศหนาวเขาจะไม่โต
ครับ
เขาจะไม่โตจากเนี้ยจากเดือนนึงที่จะเก็บได้ไม่ได้ครึ่งเดือนนะนะ
เออ
อืม
อันนี้เขาจะไม่โตถ้าหน้าแล้งหน้าร้อนเนี่ย
อืม
เขาจะเก็บได้เร็ว
ครับ
อ่ะเขาโตเร็วเขาชอบความร้อนมะนาวอ่ะจ้ะ
โตเร็ว อืมแล้วพันธุ์มะนาวที่ป้าตึงปลูกเนี่ยมันชื่อพันธุ์อะไรครับ
อ๋อแป้นพวงจ้ะ
เป็นพวง
จ้ะ
โอ้
โอ้มันเนี่ยมันมีเป็นพวงเลยนะครับ
อ่ะ
ชื่อน่ารักเนาะ
ลูกดกมากนะฮะ
โอ้นี่
มะนาวนี้เป็นมะนาวจากเรียกว่าปลูก มีการศึกษาดูแลหรือว่าป้าตึงทำตั้งแต่เป็นอาชีพเลย
ค่ะ เป็นอาชีพเลย
ทำตั้งแต่เด็กเลย
เด็กเลย
ครับ
จ้ะ
มาดูวิธีการเก็บมะนาวที่ถูกวิธีที่ถูกยังไงต้องเก็บยังไงครับป้าตึง
ก็ เด็ดแบบเนี้ย
เด็ดอ่ะฮะ
ใช้หัวหัวแม่มือเด็ดเนี่ยแล้วปลายนิ้วรองปลายนิ้วรองแล้วก็เด็ดอย่างเงี้ย
โอ้ใช้หัว อ๋อ ครับอ๋อเด็ดแบบธรรมดาอย่างนี้เลย
อ่า อ่าใช่เนี่ยเด็ดอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็เลือกลูกที่ใช้ได้อ่ะลูกที่ใช้ไม่ได้ก็เว้นไว้ก่อน
อืม ครับ
เนี่ยเด็ดอย่างเงี้ยใช้หัวแม่มือเด็ดนะ
อืม อ่าเก็บเลยป้าตึงเก็บเออ ครับ ครับเนี่ยดูฮะท่านผู้ชมครับนี่นี่ ก็ปอกนะฮะดูเปลือกมันจะบางเป็นอย่างนี้นะฮะครับนี่มะนาวนะฮะโอ้โหน้ำน้ำเยอะจริงๆนะฮะเดี๋ยวถอดแว่นดูก่อนนะฮะโอ้โห
ใส่ทำไมวะแว่น
ครับโอ้โห ดูสิมะนาวเปรี้ยวจริงหรือเปล่าฮะ มาดูเตา เปรี้ยวจริงฮะ อือหือ ว้า อือหือ เปรี้ยวจริงครับ อะไร
พอแล้ว
ทำไม
เสียวฟัน
อือหือ อืม
ดื้ออีกนะ
อร่อยจริงเลย
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วโอเค
ขี้เกียจพาไปส้วม
อืมอืม
พอแล้วนะ
โอ้โห ครับเดี๋ยวป้าตึงสาธิตวิธีการตอนให้ดูหน่อย
ได้เลยค่ะ
ครับต้องใช้ยังไงแบบไหน
ค่ะ
อันดับแรกเลือกกิ่ง
เลือกกิ่ง
ครับ
เลือกกิ่งที่ อ่าไม่เพฉลาด
ครับ
และไม่เพฉลาดมากถ้าเพฉลาดมากๆเงี้ยคือเขาจะแตกแล้วเห็นป่ะแล้วรากจะไม่ออก
อืม ครับ อ๋อ ครับ
จะต้องขึ้นมาข้างบนนี่
อ
ให้เป็นสีนี้
ืม ครับ
ถ้าสีนี้ตอนแล้วรากจะไม่ออกต้องตอนสีนี้ค่ะ
อ๋อ ต้องเด็ดใบออกนะฮะครับผม
ค่ะเด็ดใบออกก่อนก็ฟัน
ครับผม
อ่าเอาดีเจถือนี่ไว้ก่อนเดี๋ยวควันก่อน
อ่ะฟัน อ่าอ่า ครับผม
ปึ๊บ
อ่าฟัน
ระวังนิ้วนะป้าตึง
อ่าต้องฟันนะฮะ
โอ้ต้องฟันงี้เลยโอ้ย
ลึกลึกได้ไหมฮะ
ได้ได้
ลึกก็ขาดเลยดิ
ลึกได้ อ๋อ
จะนิ้วหายเนี่ย
เนี่ยต้องต้องต้องขูดด้วย
ต้องขูดด้วย
ขูดขูด
ครับ
ไหมไหมไหมเขาจะลากเขาเนี่ย
หินปูนมา
ครับ
จะไม่ติด
โอ
เพราะ
้
อืม
ว่าเขายังมีไอ้นี่อยู่เปลือกอยู่ต้องเอาเอาเปลือกออกให้หมด
ครับ เปลือกออกให้หมดนะฮะครับ
อืม
ผ่า อ่าเป็นการผ่าผ่าเพื่อจะให้อ่าเรียกว่ามีเขาเรียกว่ากาบมะพร้าว
ใช่
อยู่กาบมะพร้าวแล้วต้องต้องฉีกยังไงฮะ
ค่ะ ก็
ต้องอามา
ใช้หุ้มอ่าอย่างนี้แล้วก็หุ้มกิ่งไว้ค่ะ
อ่า หุ้มหุ้มเลยอ่ะครับอ่านี่ต้องหุ้มอย่างนี้
อ่ะน้องไผ่
ครับต้องหุ้มเสร็จ
อ้าวมีดให้ให้ผมไหม
ค่ะ
ครับต้องต้องมัดอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วต้องมัดอย่างนี้ฮะมัดยัง
โอ้
จ้ะ
ไง
นี่แหละนี่ค่ะดีเจ
อ่าพอนี่เสร็จแล้วก็
โหมัดเลย
มัดเลยโอเค
โอ้มัดงี้เลยใช่ไหมโอ
ครั้บ
ต้องแน่นด้วยเปล่า
แน่นค่ะ
ต้องแน่นอ๋อแล้วทำไมต้องต้องมัดเฉพาะตรงกลาง
ค่ะ
มัดบนมัดล่างไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้เปาะเดียวเลย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยว มือมือมาติดมือด้วย
โอ้ยดูสิ
ไปหมดแล้วเออเดี๋ยว ขอชิมดูสักหน่อย ไอ้ลูกนี้อาจจะหวานก็ได้นะไปนะไปแล้ว
ไม่ไม่ได้มีน้ำหล่อเลี้ยง
ครับ
อ่าเราก็ต้องปลูกว่าการว่าเขาจะไม่ค่อยโตก็ปลูก
อืม
แคบหน่อย
ครับ
ถ้าเป็นที่เขาปลูกกันทุกวันนี้จริงๆอ่ะ
อืม
มันตั้งห่างประมาณสามวา
สามวา
สามวาต่อหนึ่งต้น
ต่อหนึ่งต้น
จ้ะแล้วพุ่มจะชนกันแล้วจะ
ครับ
มันจะแลดูดีอันนี้เราต้องทำให้มัน
อืม
ไอ้นั่นหน่อยให้มันถี่หน่อยเพราะว่าดินไม่ดี
ครับ อืม
ถ้าดินตามน้ำท้องร่องอะก็ต้องถึงสามวา
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการตัดกิ่งมีการที่ว่าควบคุมไม่ให้มันสูงไหมหรือว่า
ไม่ต้องเลย
ต้องอย่างนี้เลย
ไม่ต้อง
ครับ
เขาจะสูงไปเรื่อยๆก็ปล่อยเขาขึ้นไป
อืม
อ่าเวลาเราเก็บเราก็ใช้ไม้สอยเอา
ครับแล้วมันอยู่ได้กี่กี่เดือนกี่ปี
ค่ะ อ๋ออันนี้เหรอ
ครับ
อันนี้ถ้าดูแลเขาดีๆนะอยู่ได้ห้าปี
ห้าปี
โอ้โห
อ่า
โอ้
ห้าปีเขาก็ไม่ตาย
ครับ
เขาจะอยู่อย่างนี้เรื่อยไปใส่ปุ๋ยดูแลเขาดีๆอ่ะ
อืมถ้ามันแก่ขึ้นมามันจะมีออกลูกออกผลไหม
จ้ะ ออกแต่ก็น้อยหน่อย
ออกเหมือนกัน ครับ
ค่ะ
อ๋อก็เรียกว่าเป็นความรู้จากชาวบ้านเลย
จ้ะ จ้ะ
ครับทำไมทำไมต้องเอาไม้ไผ่มาปักอย่างนี้ป่ะ
อ๋อไม้ไผ่เนี่ยเหรอ
ครับ
มาปักชูกิ่งขึ้นเพื่อไม่ให้ลูกลงไปติดที่พื้นเพราะแตะพื้นแล้วผิวจะเสียขายไม่ได้ราคา
อืม ครับ อื
ค่ะ
มครับถ้าถ้าให้ชูขึ้นมันจะได้ราคามันจะได้โปร่งด้วย
ค่ะ โป่งด้วยฉีดยาก็ง่าย
ครับต้องตัดกิ่งต้องตกแต่งกิ่งไหม
อ่ะ ไม่ต้องเลยแบบเราแต่งโคนไม่ให้มันรกอย่างเดียว
อืม
พอนั้นเราแต่งด้านล่างด้านบนเราปล่อยไว้ให้เขาขึ้นข้างบนอย่างเดียว
ครับ อ๋อ ครับ
ด้านล่างนี่เท่านั้นพอมีลูกหมดเราก็แต่งออก
อื
อ่าเขาจะขึ้นข้างบนตะพึด
ม ครับ
อย่างเงี้ยจะทำให้โป่งขึ้นมา
โอ้ ครับโอ้เป็นความรู้
ฉีดยาก็ง่ายด้วย
ฉีดยาง่าย
จ้า
ครับผม
โอ้สี่ไร่
จ้า
มีทั้งมะนาว และมีทั้งฝรั่ง
ใช่
กล้วย
อืม
โอ้โหป้าตึง
มี มีสวนครัวรั้วกินได้ด้วย
เหรอเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
อ่าใช่
สี่ไร่เนี่ยป้าตึงทำกี่คน
สอง
ลมจับ
อืม
สองคนได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ได้
โอ้ทำยังไงอ่ะ
ก็ป้าตึงก็ทำกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียง
พอเพียง
โอ้โหน่าชื่นชมมากเลยป้าตึง
จ้า
โอ้โหขอเป็นลูกน้องในคนได้ไหม
ได้
มามาตามมาแล้วโอ้ อะไรเนี่ยเดิน
โอ้โห ทำหล่น
อะไรอะมันเรียก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรแล้ว
ทำหล่นเหมือนนี้
มัน
เยอะ
เอาไม่เคยเห็นมะละกอไง
จะบ้าเหรอเคยเห็น
เออ
มันพูดถึงอะสวนมะนาว
เออ
มีมะนาว
เออ
มะละกอ
มีผักด้วย
เออปะปะยาป๊อกป๊อก
เออนู่นนู่นนู่นลูกนู่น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 ข้างบน
โอ้โหให้ป้าแกกินเถอะ
อะไรเล่า
ลูกนิดเดียวใครจะกินได้อะ
อาลูกตัวไหนอะ
ใหญ่ๆหน่อยดิ
ใหญ่อะไรอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไผ่ปีนเอง
โอ้โห อะไรยิ่งมันต้องปีนเก็บได้เลย
ฮะ ทำให้เหมือนชาวสวนหน่อยดิ
อืมแค่นี้ทำไมเป็นปีนดูดิมันชนหัวแล้วน่ะ
พูดบักฮุงเป็นป่ะบักฮุง
อร่อยไหมป๋า
อร่อยเลย
เดี๋ยวป๋ายังมีอีกเมนูหนึ่ง ป๋ารอนะเดี๋ยวไผ่จะไปหว่านแหกับดีเจคำลน
อืมเออ
บอกปลาเยอะนี่
เออ
ใช่ไหมป้าตึงได้ข่าวมีปลาเหรอ
นี่
ปลาอะไร
ไม่บอกป้าแน่ปลาแล้ว
โอ้ คำลนเอ้ยทำไม ปลาโอ้ยนี่
เออนี่ไงสระที่แกบอกเนี่ยนี่แหละสระนี้แหละ
โอ้โห
โอ้
ชีวิตเนาะ เออเว้ย
โอ้
ตรงนี้เลยวะ
เอาสิ
เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์
เออเอาให้ได้ดิ
เป้าไม่รู้เนี่ย
ก็ลงไปสิ
นะ
โอ้โหก็ลงไปสิ
ตีอีกแล้ว
จะได้เรื่องไหมวะเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
อะไร
ดำน้ำเนาะมีนี่เนี่ย
ก็ลงไปก่อนดิไป อืมจะได้เรื่องไหมเนี่ย เดี๋ยวนะเว้ย
จะบอกลูกบอกหลานจะเจอดีเจคำลนอย่ารู้จักมันนะ
ขี้บนอีก อะไร
โอ้โห
เป็นตะคริวไง
ถอนสายบัว
ทำเป็นเล่นเดี๋ยวเมื่อไหร่มันจะได้ปลาเนี่ย
โอ้โห
หาเร็วๆดี
ก็หาอยู่เนี่ย ป๋ามาเจอแล้วยุ่งเลยมึง
เออ
แล้วเมื่อไหร่ได้กินปลาทีเนี่ยนะ ทำร้อน ไทย
ไปอย่าง อืม หนีกันหมดเลย พอไม่ได้ปลาปุ๊บไปกันหมดเลยนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ไปปลูกบัวก่อนเว้ย
เออเดี๋ยวมันจะหว่านแห
หาปลานะเดี๋ยวเดี๋ยวนะเว้ยเดี๋ยวปลูกบัวตรงนี้ก่อน พี่ไผ่พี่ไผ่ลากเลย ไปไป